สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับฝากขายนะครับ ก็คือว่ามันมีไอเทมอะไรบ้าง เนี่ยแบบ มีอะไรบ้างทำใช้ทำอะไรบ้าง ใช้ทำอะไรได้ประมาณนี้ ก่อนอื่นเราจะเข้าฝากขายเราเข้าได้ตั้งแต่เลเวล1เลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดเนี่ยผมเข้าได้ปกติใช่ไหม แต่บางคนอ่ะจะมีที่ว่า ทำไมผมเข้าฝากขายไม่ได้ เพราะว่าคุณล็อกอิน ID Gate ซึ่งคุณต้องมาผูกเมลตรงนี้ กดที่ไอคอนเมนู Option เลือกข้อมูลแล้วก็ให้เราเชื่อมต่อซะ จะเป็น Gmail หรือ Facebook ก็ได้ ถ้าเกิดเกม Open Beta แล้วนะ แล้วทีนี้ต่อไป ฝากขาย มีอะไรบ้าง ผมก็จะค่อยๆไล่ไปนะ อาจจะทำหลาย อะไรวะ หลาย EP หน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะพอผมทำไปด้วยอธิบายไปด้วย อันนี้เซิร์ฟเถื่อนนะ เอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อน เซิร์ฟ closed beta นะ มันก็เลยแบบเงินเฟ้อ ขายได้แพง โอเค เรามาเริ่มที่ก่อน อย่างแรกอาวุธ ก็ทุกคนก็จะรู้ว่าสายตัวเองอ่ะต้องใส่อาวุธอะไรนะ อย่าง อันนี้ก็จะเป็นโอบใส่สายเวท ก็คือ Wizard Frost Gunner แล้วก็ Frost Archer 3สายนี้นะ แล้วก็จะมี Frost Blader กับ Frost Shielder ที่ใส่ได้ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็สายเวทจะไม่ใส่กันนะ จะใส่ก็เป็น Frost Blader กับ Frost Shielder นะ เพราะว่าจะพลังโจมตีเยอะกว่า เนี่ย เดี๋ยวดูนะ อันนี้คือ Attack 51 กับ Magic Attack 57 ใช่ไหม คือมันต่างกัน 6 หน่วยนะ แต่ถ้าอันเนี้ย เมื่อกี้มัน G3 เดี๋ยวดู G4 แล้วกันเพื่อความใกล้เคียงกัน โอเค อันนี้ Attack 61 Magic Attack 64 มันห่างกัน 3 หน่วย ต่อไป ไปที่โอบ โอบ ปุ๊บ G4 เหมือนกันนะAttack ที่ 60 แล้ว Magic Attack ที่ 73 ห่าง 13 หน่วย คือโอบจะเป็นเน้นของสายโจมตีเวทจริงๆ ส่วนคิตตันนั้น จะเอาไว้ใช้กับ สาย Frost Shielder กับ Frost Blader ที่เป็นสายผสม ต่อไปคาตานะ คาตานะก็จะเป็นของสาย Blader ที่เล่นสาย Dex ถ้าเล่น Dex จ๋านะ เพราะว่า อ่ะ คุณดู status นะ status เนี่ย Strength Int Dex มันจะ เอ้ย Blader นี่ Strength 57 Int 14 Dex 86 คือ Dex จะนำ แต่ถ้าเป็น Blade ดาบตรงธรรมดา เนี่ย strength จะนำ STR เนี่ย 86 Dex เป็น 57 เอง และการจะใส่ชุดในเกมนี้นะ คือมันก็เหมือนเพิ่งเลเวลหน่อยหนึ่งแหละ แต่ถ้า stack เราถึงอ่ะ เราจะสามารถใส่พวกนี้ได้ ใส่ดาบ G ไหนก็ได้ ถ้า stack เราถึง stack ของเราก็คือ status อ่ะ พูด stack เดี๋ยวงง โอเค เนี่ย ตรงนี้ครับ ว่าเรามีเท่าไหร่ เราต้องให้มันมี พอดีหรือมากกว่าตามที่มันกำหนดนะ เนี่ย ต้องมีมากกว่า ถึงจะใส่ได้ มันก็จะบอกเนี่ย อาชีพนี้ต้องมีอะไร อาชีพนี้ต้องมีอะไร ต่อไป ไดคาตานะ กับ Great Sword เอ้ย Great Sword ติด Sword อีกแล้วทีนี้ก็จะต่างกันตรงที่ว่า คาตานะเนี่ย ไดคาตานะกับคาตานะธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นดาบเล็กกับดาบสองมือใช่ไหม แต่ว่าจุดเด่นของมันคือ attack rate ครับ attack rate มันจะมากกว่าดาบตรง แต่พลังโจมตีจะน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นเบส ดาบตรง พลังโจมตีจะเยอะกว่า เอ้ย เดี๋ยวไอคอนมันไม่เปลี่ยน งงเลย เนี่ย พลังโจมตีมันจะเยอะ แล้วก็ attack rate มันจะน้อย Great Sword ก็เหมือนกัน ก็จะพลังเน้นไปที่พลังโจมตี attack rate จะน้อยลง เวลาการเลือกอาวุธใส่ก็แล้วแต่ความชอบนะ แต่ถ้าเป็นสำหรับ Blader ก็คือ ถ้าจะเล่นสาย Dex อะคือสายหลบให้สายคาตานะ ต่อไป Chakram เป็นของGladiator ก็จะมีแค่อย่างเดียว ใส่เดียวๆ ไม่ต้องเลือกอะไรมากมาย ว่าเราจะต้องใส่สาย rate หรือสายอะไร แล้วก็ต่อไปเป็นชุด ชุดมันก็จะแยกตามสาย มีหัว มีชุด เอ้ย มีเสื้อ มีรองเท้า มีถุงมือ มีทั้งหมด 4 ส่วน ตรงส่วนนี้ก็ไม่ต้องอธิบายเนาะ หลักการเหมือนกัน ต้องมี status ให้พอตามสายที่มันต้องการเนี่ย ถ้าเป็น Warrior ต้องมี status เท่านี้ Force Shield ต้องมี status เท่านี้ Gladiator ต้องมี status เท่านี้ บวกป้องกันบวกอะไรเราก็ดูกันว่าได้เท่าไหร่ ผมก็จะไม่อธิบายเยอะนะ เพื่อชุดอาวุธเนี่ย ก็ข้ามๆไปมันคล้ายๆกัน ต่อไปก็จะเป็นที่ Accessory ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ จะมีแหวน เริ่มที่แหวน แหวนก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็จะตรงนี้จะเป็นประเภทนะ มีอันดับนี้ก็เหมือนระดับว่ามันบวก1บวก2บวก3 อ๋อ ผมลืมตรงเพื่อชุดนะ เนี่ยถ้าสมมติเราเลือก ขั้นมานะ สมมติผมเลือกขั้น เป็น ลาพีฟ มันก็จะมีอันดับ อันดับก็คือจำนวนบวกว่าบวกอะไร ส่วน Epic Epic คืออะไร Epic คือความสามารถของมันอะเนี่ยคุณเห็นไหม เช่น เนี่ย skin EXP per skill skin บวก 4 หรืออันนี้ อย่างอันนี้ อย่างอันเนี้ย Attack Rate บวก 175 อะไรประมาณนี้ครับ คือจะอยู่ตรง Epic เนี่ย มันจะบอกให้เราเลือกได้ว่าเราต้องการ craft อะไร มันก็จะบอกมา skin อะไร Craftsman Craftsman ขั้นสูง Master อะไรประมาณนี้ Craftsman ขั้นสูงสุดก็คือ ชื่อสีทองนะครับ เอ้ย สีเหลืองๆอะ ออกสีเหลืองๆ โอเค กลับมาที่เครื่องประดับของเราต่อ ก็จะเป็น ring ก็จะมีแหวน แหวนก็ใส่ได้ตามเลเวลนะ แหวนจะใช้เป็นเลเวลไม่ได้ใช้เป็น status แล้วทีนี้ก็เลือกกันเอาเองว่าเราต้องการใส่อะไร ก็จะมี แหวน ทั่วไปเลยตั้งแต่ fighter champion เสกอะไร แหวน craft แหวน drop มอน Ring of Luck critical ring แหวนดูดเลือดอะไรไปเรื่อยๆ มีหมดเลย เราก็ให้เราเลือกเอาเลยเราค่อยๆจำชื่อไอเทมดูสำหรับมือใหม่อ่ะ ต้องหัดจำ ตอนแรกผมก็นั่งจำนานเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นสร้อย ก็จะไม่มีอะไรมากครับ แต่ก็จะมีอยู่สร้อยหนึ่ง แต่ว่า มันอีกนานกว่าจะมาถึง คือเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเป็น ของเกาหลี มันจะเป็นสร้อยเงินดาสร้อยดันงู ส่วนตัวผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อไหนนะ มันจะเป็นสร้อยที่เอามาบวกอะ บวกได้ เนี่ยสร้อยเนี้ยจะเป็นสร้อยที่มันเอามาบวกได้ มันจะมีคราฟของมันนะแล้วก็จะมีคนที่บวกอยู่ หรือไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมจำผิด มันก็จะมีเนี่ย เนี่ยคราฟของมันจะมีสีม่วง สีส้ม สี ธรรมดา มันก็แล้วแต่ว่า มันจะ ดีไหม ถ้ามันดีราคามันก็จะแพง option ของมันอะ ออฟตรงเนี้ย สีม่วงๆเนี่ย ถ้าดีมันก็จะแพง ต่อไปก็ต้มหู ก็ตรงตัวต้มหู ต้มหูใส่ได้สองข้าง กำไลก็ใส่ได้สองข้าง belt คือเข็มขัด เข็มขัด มันก็จะมีเข็มขัดธรรมดาพวกนี้ที่ drop ตามมอน แล้วก็เข็มขัดอีกอย่างหนึ่งที่เอาไว้แลก ไว้แลกไหนนะ เข็มขัด อ่ะ ที่แลกแล้วบวกได้ ก็คือจะมีนี่3อย่าง เข็มขัดป้องกัน เข็มอ่ะ แล้ว Belt of Guardian ละกัน ผมไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษมัน อันนี้ก็ Belt of Fighter นะ เข็มขัดสายโจมตีพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็ Belt of Sage พลังโจมตีเวท มันก็เอามาบวกได้จะใช้หินคาออส แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ พวกอุปกรณ์สวมใส่มันจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ดีเกตดีกูล่าคา charm ก็จะเป็นไอขนนกแบบนี้ครับ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็น ที่ผมกดผิดมา นี่คือ charm ครับ ก็จะมีหลายสีให้เราเลือกใช้ตามความต้องการเรา แต่ส่วนใหญ่คนก็จะใส่ไปที่สีเหลือง ส่วนอันนี้คือ charm ผสม คือ charm ที่ผสมแล้ว คือขั้นสูงสุด ก็คือเนี่ย composite มั้ง ผมอ่านไม่ค่อยเก่ง ก็คือมันเอามาฟิวชั่นรวมกันแล้ว จะมีความสามารถของ2 charm รวมกัน ไอ ขนนกที่เป็นขนนกวิงวิง กลมๆเมื่อกี้ โอเค ต่อไปเป็น talisman talisman ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ปึ้ง นี่คือ talisman ก็จะมีขายใน shop ให้เราไปบวกกัน ค่าความสามารถมันก็จะขึ้นตามบวก อย่างอันเนี้ยเริ่มแรกมัน 50 ใช่ไหม HP บวก 50 ถ้าบวก 3 มันก็ มี HP บวก 30 มา ป้องกันบวก 15 อันนี้อะไรไม่รู้ 5% บวก 5 ประมาณนี้ ต่อไป ในโค้ด beta ของเซิร์ฟไทยน่ะ มันไม่มีแล้ว มันยังไม่มีเพิ่ม ก็ดูที่เกาหลีต่อเลย คือผมเรียกมันว่าปลอกคอแล้วกัน อารมณ์เหมือนสร้อยคอแต่มันไม่ใช่สร้อยอ่ะ สร้อยมันจะคือ amulet ใช่ไหม ก็จะอารมณ์เหมือน เข็มขัดกับ talisman เมื่อกี้ คือแลกเพื่อเอามาบวก อันนี้จะมีขายที่ NPC เดี๋ยว ผมจะรวบไปทีเดียวว่ามันมีขายที่ไหน โอเค ต่อไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็นขนนก เอ้ย เน็ตไม่ดีอ่ะ ไม่ เดี๋ยวผมคงต้องออกใหม่ เน็ตไม่ดี ไปหมดเลย นี่ นานเหมือนกันแฮะ 11 นาทีละ อยู่ในหัวข้อชุดอยู่นะ พอหลุดจากชุดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน EP เป็นอีกหนึ่ง EP แล้วกัน พูดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ตรงนี้ขอ ย้าย เดี๋ยวย้ายจอมันก่อน จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก โอเคเรียบร้อย ปึ๊กมา ต่อเมื่อกี้ พอมันเวียงเข้าใหม่ เมื่อกี้มันก็จะเป็นขนนกนะเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูทีหลัง ส่วนว่าแลกที่ไหน แลกที่ไหน แลกที่ตัว NPC ตัวนี้ครับ ไอ้เพื่อที่เป็นเข็มขัดที่เอามาตีบวกได้นะ talisman ซื้อใน cash shop เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูของเกาหลี แล้วก็ไอ้ปลอกคอที่ผมเรียกอ่ะมันจะซื้อที่โกเซอร์อยู่เมืองไอซ์เมืองเดียว คุยกับมัน มันจะอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่มี เดี๋ยวเราจะให้ดูที่ตัวเกาหลีแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนโหลดเสร็จยัง มา เสร็จแล้ว ไป ไป ในเมื่อมันออกมาแล้วก็พาไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ปึ้ง นี่ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะอยู่ข้างล่าง มันก็จะมีหินตรงนี้ที่ใช้แยก ใช้แลก มันจะเป็นหิน quest เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวเลือกในของไทย มันจะแลกที่ตัวนี้นะ ปึ๊บ เรามาดูที่ไทยต่อ มา ว่า หลังจาก เรามีตังอ่ะ เราต้องใช้อะไรแลกมั่ง มันต้องมีตังล้าน 2 ล้าน 3 ล้านอะไรเงี้ย เราต้องมี อีกอย่างหนึ่งก็คือ Quest Item อยู่ในหัวข้อ Quest Item 1 2 3 4 5 จากท้าย 5 จากท้าย ผมก็จะเข้าของเกาหลี 5 จากท้ายเหมือนกันนะ นับช่องเอา 1 2 3 4 5 Quest Item อันกลาง เลือกที่อันกลางเนี่ย Mission Item ปุ๊บ แล้วเราก็เลือก มันจะ Stone Cone มันคือ Stone Cone มันเป็นหินรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ นี่รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ได้จาก quest อะไร ได้จากไอ้นี่แหละ ซื้อในนี้แหละ ซื้อ quest มาทำได้ หรือต้องรอ drop จาก ในดัน 110 อ่ะ นี่คือ quest ไข่ มันก็จะอยู่ข้างบนเนี่ย มิด และ เรียกไปว่า quest ไข่ละกัน training book เนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนไข่ใช่ไหมเนี่ย ไข่แล้วก็มี quest อะไรอยู่ข้างใน ประมาณนี้ นี่คือการแลก ทำ quest เพื่อเอาหินที่แลกเข็มขัดนะครับ มันจะซื้อขายไม่ได้นะ ถ้าจะเอามาขายต้อง craft อีกทอดหนึ่ง แต่คือไม่ต้อง craft หรอก มันมีโอกาสแตกเหมือนกัน ทำให้แบบ craft ไม่ติดเสียของไปฟรีๆ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Amulet Amulet ก็คือสำหรับผมเรียกว่ามันคือคุม คุมก็คือผ้าคลุมอ่ะ ถ้าเกิด เราใส่ ชุดในตัวเนี่ยเป็น G6 ขั้น G6 เดี๋ยว ให้ดู เนี่ยมันจะมี G ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย G5 G3 G อะไรเงี้ย ถ้าเกิดชุดที่เราใส่อ่ะมันเป็น G6 แล้วเราใส่ เนี่ยคุม G6 เนี่ยมันก็จะมีผ้าคลุมมาข้างหลัง ส่วนไอ ETC Amulet ก็จะเป็นคุมอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวดูที่เกาหลีมีขายไหม ไม่มีขายนะ มันไม่ค่อยมีขายหรอกไอ้คุมอันนั้นอะ เฮ้ยหรือผมจำผิดไม่รู้ แต่คืออันเนี้ยมันจะเป็นอันมันจะมีแบบนี้อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ต่อไป ไปที่หัวข้อ Atton Byte เดี๋ยวผมไว้ EP หน้าแล้วกัน ผมจะ แยกกันแล้วกันว่าอันนี้คือของสวมใส่ทำอาวุธชุดแล้วก็เครื่องประดับ โอเค